สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเด้อค่ะ มื้อนี้พ้อกันตอนเช้าๆเนาะค่ะ เฮาสิมายาม อ่า มุ้งกุ้งกันเนาะค่ะพี่น้อง ตามไปรับชมเลยจ้า เอาสิมายามบังกุ้งกันเนาะค่ะพี่น้อง หมายเก้าหม่องเก้าของเฮาเนาะค่ะ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ พระเอกของช่องกำลังจัดการยามกุ้งมื้อนี้ของเช้ามื้อวันที่ยี่สิบสองนะคะพี่น้อง เช้าวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนวันอังคาร
ประมาณพี่น้องดัง
ด่างแรกแหกมาน กะ ได้กุ้งจะกำนึงนี่แหละพี่น้อง โอ้พี่น้อง มื้อนี้กุ้งเขาเนาะค่ะ
ลง หน่อยนึงพี่น้อง ดัง
หมานหมาน หอยเชอรี่เต็มอัญญา ลงเลิกปวดที่เถอะ ปลาเบ็ดปลาปลาเบ็ดพี่น้องตุคม ปลาตึกเบ็ดตุคม แล้วเอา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 เฝ้าน้ำปลาไหลลงมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุดหลุดหลุด
ไปถุงเขียวมา
เจ้าห้วยเจ้าหนองเพิ่นแบ่งเพิ่นปั่นให้อยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย ได้กุ้ง ได้กุ้งได้ซิวได้ปลา ปลาเบ็ดปลาด่างพอได้กินได้อยาก ผมหอยเชอรี่ อ๋อมันบอกหอยเชอรี่นี่จังเราไปก้อยเถอะ มันอยากถือดีไร บ่แม่นนี่ดื้อ
ตัวนี้
โอ้ ด่างนี่ ด่างนี่มานกุ้งเว้ยพี่น้อง
เอยกครับ เจียวเปลือกครับ
กุ้ง <coughs> กุ้งล้วนๆได้เป็นแก้วพุ่นล่ะ
ถึงซ้ายถึงขวา
อาญะเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหอย
โอ้
ก็ยังอยากกินน้ำเขาอยู่เนาะหอยเชอรี่นี่ก็ได้
โอ้นั่นดิพี่น้อง
ว่ากินฮอดปลาเด้อ
ส่วนลวดละ
ผมหอยเชอรี่กินปลา งับคอเขาตายซ้ำ
เนี่ย ปิดยังไงกัน
เอาเอาเอา
เนี่ยกับบ่มี เพิ่นกันนี้
เอาใส่โจไว้เนาะ
มันเงียบเบิด เขาก็ จะไปบ้านเขา
มาใส่ต่อ เบิ่งตุ่มกุ้งแล้วเขาก็สิไปยามเบ็ดอีกเนาะค่ะว่าไปวางปักเบ็ดไว้ อยู่ ห้วยหัวนาเขาเนาะค่ะ ป่าเบ็ดเขาเนาะค่ะ ระวังนี่ล่ะห้วยนี่กัน อาทันแห้งแท้ๆเด้อว่าแล้วเปิดกล่องที่ไทยตั้งแต่เราหลุดทุกเที่ยแล้วเหลืออยู่ติ้งติ้นเดียวนะขึ้นไปอีก <laughs> แต้มที่สองจ้าพี่น้อง ป่าเบ็ดทุกคม
ขอนี่พี่น้อง
ป่าคอใหญ่ ของขวัญของขวัญจากห้วยหนองคลองบึงเขา หากับพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้ตุ่มกุ้งเฮาบ่หมานปานใดพี่น้องบ่เร้าใจคือจั่งมื้อวานนี่ <laughs> มื้อวานนี่เร้าใจหลายพี่น้องมายามก่อนคือใดบุ ตุ่มกุ้งเฮาอะ
นี่ก็สองแต้มแล้วพี่น้อง
สองแต้มสวยๆจ้ะอ่ะสรุปผลงานกันมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตุ้มกุ้งเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นปลาเบ็ด ปลาเบ็ดได้มาสองแต้มงามๆจ้ะพี่น้องเช้านี้ ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับราชันน้ำในเด้อค่ะ พี่น้อง เฮาสิอยู่นำกันต่อไปยาวๆเนาะค่ะ เพื่อที่ได้สร้างกำลังใจให้ราชันได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมา จ้า ขอบคุณน้ำใจของทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม ก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขร่ำรวยสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ